For Students Book. Activity 8. Say the words. Listen and repeat. Consonant sounds. Initial sounds.
ครับมาเจอกันในหน้าที่ 43 ต่อนะครับ หรือว่ามาเรียนกันในหน้า 43 ของหนังสือ Say Hello 5 ซึ่งเป็นตำราเรียนวิชาภาษาอังกฤษสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทั่วประเทศนะครับ ที่ใช้หนังสือของสำนักพิมพ์ Mac Education นะครับ วันนี้เพื่อไม่เสียเวลามาเข้าในหน้าที่ 43 กันเลยนะครับ หน้า 43 นี้จะมีคลิปเสียงด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะฟังคลิปเสียงก็แปลหัวข้อใหญ่นะครับ คือหัวข้อที่ 8 say the words นะครับ say the word นั่นก็คือให้อ่านหรือให้พูดนะครับโทษทีครับไม่ใช่อ่านนะ ให้พูดคำศัพท์ต่อไปนี้นะครับนะ พูดคำศัพท์ต่อไปนี้ say แปลว่าพูด แปลว่าบอก แปลว่ากล่าวนะครับนะ listen ให้ฟังก่อนนะครับ and และ repeat repeat ตัวนี้ต้องแปลว่าให้อ่านตามนะครับ ปกติ repeat แปลว่าทบทวนก็ได้ แต่การออกเสียงอย่างนี้ต้องให้ฟังและอ่านตามนะครับอ่ะลูกลองฟังดูนะครับผม
CD Script 19 for Students Book. Activity 8. Say the words. Listen and repeat. Consonant sounds. Initial sounds. June, July. Final sounds. First, last. August, best, fourth, fifth, 11th, with. Vowel sounds. Hot, October, holidays.
โอเคนะครับ ก็จบคลิปเสียงต้นฉบับนะครับ เมื่อกี้นักเรียนตั้งใจฟังแล้วก็จะทราบดีนะครับว่าออกเสียงอย่างไรนะครับ คุณครูก็จะแปลให้นะครับ พร้อมทั้งออกเสียงให้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ถูกต้อง 100% เท่ากับเจ้าของภาษานะครับนะ Consonant sounds นะครับ ก็คือเสียงพยัญชนะนะลูก consonant แปลว่าพยัญชนะนะครับ initial sounds นะครับ initial แปลว่านะครับ แปลว่าเบื้องต้นอันดับแรกนะครับ แต่คุณครูเขียนให้เพิ่มเข้ามาก็คือเป็นพยัญชนะตัวแรกก็แล้วกันนะครับ นะครับอ้างถึงพยัญชนะนะครับ เพราะออกเสียงพยัญชนะ แต่ initial ตัวเดียวนะครับ แปลว่าเบื้องต้น แปลว่าอันดับแรกนะครับ sound แปลว่าเสียงนะครับ ก็คือให้เน้นเสียงพยัญชนะตัวแรกก็คือ June เดือนมิถุนายน July เดือนกรกฎาคม Final นะครับ แปลว่าสุดท้ายนะครับ Final sound นะครับ เหมือนกับเกมการแข่งขันกีฬานะครับ Final ก็คือเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วนะครับนะ ก็คือเสียงพยัญชนะตัวสุดท้ายนะครับ คุณครูก็ใส่คำว่าเสียงพยัญชนะเข้ามาด้วยนะครับนะ sound แปลว่าเสียงเฉยๆนะครับ แต่คุณครูใส่คำว่าพยัญชนะเข้ามาด้วย Final แปลว่าตัวสุดท้ายนะครับ ก็ first นะครับให้ออกสุดเถอะนิดหนึ่งนะครับนะแต่ไม่ต้องแรงๆนะครับ first last นะครับ first ก็ลำดับที่ 1 หรือว่าวันที่ 1 นะครับ last ก็แปลว่าผ่านมาแล้ว หรือแปลว่าล่าสุดนะครับ August นะครับ เดือนสิงหาคม best แปลว่าดีที่สุดนะครับ best fourth นะครับลำดับที่ 4 หรือวันที่ 4 fifth ลำดับที่ 5 หรือวันที่ 5 นะครับ eleventh ลำดับที่ 7 หรือวันที่ 7 with นะครับ แปลว่าด้วย แปลว่ากับ แปลว่าพร้อมด้วย ส่วนตัวนี้นะครับ ขออภัยด้วยคุณครูในคลิปก่อนหน้านี้คุณครูอาจจะออกเสียงผิดนะครับ ให้ออกเสียงเป็นพยางค์เดียวนะครับ เป็น valve นะครับ valve ปกติแล้วคุณครูจะออกเสียงเป็น 2 พยางค์นะครับ เป็น vowel vowel หรือว่า vowel นะครับ ความจริงแล้วเมื่อกี้ลองตั้งใจฟังดูออกเป็นพยางค์เดียวนะครับ valve นะครับ sounds แปลว่าเสียง valve แปลว่าสระนะครับมันก็คือเสียงสระนะครับ hot ก็คือสระโอนะครับ hot ใส่เถอะนิดหนึ่งนะครับ ก็คือร้อนนะครับ holiday นะครับ holiday ก็สระโอนะครับ วันหยุด October นะครับ ก็เดือนตุลาคมนะครับ แล้วก็ตรงนี้การ์ตูนก็จะพูดว่า June July นั้น June July นักเรียนต้องจำให้ได้นะครับ ว่าเดือนอะไรบ้างก็มิถุนากับกรกฎานะครับ และแล้วหน้าที่ 43 ก็จบแต่เพียงเท่านี้เหมือนกันนะครับลูก
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.